สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ <coughs> มาทำอะไร จำได้ว่าครั้งที่แล้วบอกว่าจะมารีวิวไอ้ครีมยาสระผมยาจีน ใช่ไหม มีความรู้สึกว่า <laughs> ใช้ไปแล้วรู้สึกยังไง อืม ชอบนะคะ ชอบตัว conditioner ตัวครีมนวด รู้สึกมีความรู้สึกว่าพอบีบออกมาปุ๊บแล้วแบบเอามาชโลมผมปั๊บเนี่ย ผมมันนุ่มดี อืม คือแบบผมมันนุ่มไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ชอบตัวแชมพู <coughs> ทำไมถึงไม่ชอบตัวแชมพูนะหรอ อืม มันต้องบีบเยอะอะ ต้องกดเยอะแล้วแบบ ฟองมันไม่ค่อยมี เนื่องด้วยเป็นคนที่ชอบ ชอบสระผมแล้วแบบฟองเยอะ แล้วเป็นคนที่สระผมทุกวัน ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อืม เขาบอกว่าสระผมทุกวันอะมันไม่ดีนะอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็อดไม่ได้ที่จะไม่สระผมนะคะ แล้วก็มีพี่ทำงานแนะนำมาบอกว่าให้ก้มหัวลง แล้วก็เอาแป้งมายียีกับหัว
ฮัลโหล
ประมาณนั้นนะคะ
จ้า
ก็โอเคผมนุ่มขึ้น ถามว่าหายฟูไหมก็ไม่นะ อืม ผมฉันก็ยังฟูเหมือนเดิม แล้วก็ล่าสุด
อือฮึ
ถามว่ามันโอเคไหม โอเค
เก็บก่อนนะ
เพราะว่า
ก็คือ
ล่าสุดไปทำอะไรกับผมมา
คนนี้เอา voucher อีกคนหนึ่งไปเหรอ
คือไปทำไปกัด ตอนแรกลงสีดำใช่ไหม
อือฮึ
อืม ทำสีดำใช่ปะ คลิปที่แล้วเป็นสีดำ
จ้า
คลิปนี้มาผมมีสีสันนะคะ คือไปกัดสีผม แล้วก็ลงสีมาใหม่
อือฮึ
แล้ว
จ้า
ผมไม่เสีย โอเค ข้อดีข้อที่หนึ่ง
อ๋อไม่ได้ดิพี่ต้องให้มันตรงกันดิ
ผมไม่เสียสอง
ถูกใช่เพราะว่าจะมีปัญหาไปถึงหัวหน้าทัวร์เลยนะเดี๋ยวพอเวลาเข้ามาคิดยอดกันน่ะ
มีความรู้สึกว่าสีผมมันชัดดี
ไหนลองดูที่ voucher อะไรนะที่พี่มีปัญหา
ไม่ต้องรอนานว่าแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเป็นสีหรืออะไร คือแบบ เหมือนกับสีมันเข้มขึ้น แล้วแบบสีมันไม่เพี้ยน
ค่ะ
นึกออกปะ คือผมอะจากสีดำอะ
อันนี้เป็นช้อปปิ้ง
คือลงสีดำดำจริงๆอะ แล้วแบบกัด
แล้ว voucher จริงๆมัน voucher อะไรเอ่ย
กัดสีผม แล้วลงสีบอลสว่างแล้วแบบได้สีขนาดนี้เนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีมากๆ แต่ว่าในความโชคดีมันก็จะมีความปะแล่มปะแล่มตรงหัวดู
อ๋อคือแค่ลง reservation ผิด อ๋อแต่ voucher ไม่ผิด
เห็นไหม
อ๋อแต่มันก็แก้ได้
เหมือนผมพิการอะ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดไม่ได้แค่ voucher ผิด
แต่ก็อย่างที่บอก
อ๋อ
ได้แค่นี้ก็ดีมากแล้ว
หา reservation อะไรนะคะ
แล้วผมยาวขึ้นไหม ขึ้นค่ะ ดูได้จากโคนผม
หนึ่งหกสอง
เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นผมกัดเนี่ย
สามสองหก
ตรงโคนผมมันจะไม่ค่อยโดน
เจ็ดหนึ่ง
นะคะ ก็ดู
อ่าโอเคเรียบร้อย จ้ะ
ดูโคนผม
อันนี้แกะเอกแก้ให้ละ
อ่ะ
จ้ะ
อืม
หนึ่งหกสองสามสองหกเจ็ดหนึ่ง
อืม
เนาะ
ดูโคนผมก็ได้
เมื่อกี้ voucher ที่เป็นอะไรนะหนึ่งหกสองสามสองหกเจ็ดหนึ่งป่ะ
อะค่ะมีความรู้สึกว่าเออผมมันก็
อ๋อนั้นถูกแล้วอือ แล้วก็
ยาวขึ้นมาหน่อยนึง
ห้าสาม
แต่ด้วยปกติต้าเป็นคนผมยาวเร็วอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกับมาเร่งให้มันยาวเร็วขึ้น
อ่า เป็น voucher หนึ่งหกสอง
นี่ แต่ ก็ไม่หายฟู
พี่ voucher อะไรนะ reservation นะ
ผมก็ยังฟูอยู่ ยังไม่เป็นทรงเหมือนเดิม
อ่าฮะ
ก็ยังเป็นอีเพิงเหมือนเดิม แต่สีตรงนี้มัน
สามสองหกเจ็ดหนึ่งอ่าโอเคเรียบร้อย
ตลกมาก ก็เดี๋ยวจะไปลงใหม่
จ้ะ
<laughs> นี่ทำสีบอลสว่าง
อืมจ้ะจ้ะ
สว่างจัด
อ่าอ่าโอเคเรียบร้อยจ้า
ได้แค่นี้ ถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็ผมไม่เสีย อืม ชอบตรงที่ผมมันไม่เสีย แล้วก็สีมันติดเร็ว ตอนแรกมันไม่ได้เป็นสีนี้ด้วยเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นปะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วย เออ มันจะเป็นทึบๆดำๆไปเลยเนี่ย อืม นะ เหมือนผมด่าง โอเค จะมาบอกแค่นี้ ส่วนเซรั่มเหมือนน้ำมัน เซรั่มมันเหมือนน้ำมันอะมีความรู้สึกว่าเตียงผมมันก็เลยไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ แต่ก็ใช้ อืม เขาบอกให้ใช้เป็นคู่คู่กัน ก็เลยต้องใช้ ชอบสุดคือครีมนวด โอเค ชุดละห้าร้อยห้าสิบบาท <laughs> แจ้งไว้เลยนะคะ ชุดละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็หาซื้อได้ตาม Facebook ทั่วไป โอเค บ๊ายบาย ร้านเราก็มีนะ อืม